โอ้โห
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลย
โอ้โห
มา
ครับ
อืม ถ้าเมาขึ้นมานะ
ไม่เมาหรอกส้ม ไอ้แว่นเติม
กินไม่หมดเลยนะครับ
อะไรเนี่ยทำไมแกต้องทำหน้ายักษ์ด้วย เราแค่มาสายเองเนาะ มันรถติด
อืม
ก็ถ้าแกรู้ว่านิวชวนใครมา แกจะยิ้มไม่ออกนะ
ใคร
มาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ควงสาวมาซะด้วย ไม่ธรรมดานะครับคุณชัดเจน
สวัสดีค่ะซูนะคะ เรียนหมอมากับชัดเจนค่ะ
สวัสดีครับ หมอสมัยนี้หน้าตาดีกันจังเลยนะครับ
เออนี่เต่านะ ส่วนนี้นิวเออนู่นข้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งก่อนเลยครับ
ยินดีด้วยนะนิวที่ได้งาน
ขอบคุณครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ นั่งก่อนครับ ทานได้เลยนะครับ ทานได้เลย
นี่ กินเยอะๆนะ ช่วงนี้เข้าเวรเยอะ พักผ่อนไม่พอ
ขอบใจ
เต่าว่าเต่าขาดโปรตีนนี่
อืมขอบคุณขอบคุณนะส้ม
อืม
รู้ได้ว่าเราชอบกุ้งอ่ะ
เราจำได้อ่ะ
ดูแลกันดีจังเลยนะครับ <laughs> ดีแล้วครับ ดีแล้วครับ
ส้มโอนี่คือตัวใหญ่ที่สุดเลย
อ่ะส้มกินบ้างสิ
เออ เต๋าเอาอีกไหม
อะไรนะ
เอาอีกไหม
พอแล้วอ่ะเรากินมาเยอะละ
แล้วช่วงนี้เป็นไงกันบ้างครับ เหนื่อยไหมครับ
ปกติดีอะเรื่อย
ปกติดีก็ดีแล้วครับ
อุ้ย
โทษทีอ่ะพอดีว่า พอแพ้น่าจะขึ้นอ่ะ เอ้ยไม่ต้องก็ได้อ่ะเราไม่ได้หนาวอะไรอ่ะ
คุมไปเถอะ เดี๋ยวก็ป่วยหรอก
อืมขอบคุณนะ
ชัดเจนก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ชอบ take care
ๆเฮ้ยกูว่าชวนกันหน่อยดีกว่ามา
ดีครับดีครับ
มา
แดงงานขอไอ้แว่น
เย้
เย้
เฮ้ย เต๋า
อืม ไอ้แว่นเอาไว้ให้หน่อยดิ
เออครับ
แค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
อืม อย่ากินเยอะสิครับ
แฟนกูบอกมึงแล้วมึงอย่ากินเยอะ
โอ้
หายแล้วว่า
เดินดีๆเดินดีๆ
โอ้ข้าว เคยหนักใจว่าวะที่คบมันอะ
อ๋อคุณเต๋าอย่าพูดมากสิครับ ชนอีกแก้ว
โอ้ไม่ชนแล้วไม่ไหวแล้ว
พอแล้วทั้งคู่เลย โอ้ย
เดี๋ยวถึงบ้านเต๋าก่อนนะ แล้วก็บ้านหมอซู แล้วก็ส้มโอ
ไปส่งกูบ้านส้มโอ
แต่จะถึงบ้านเต่าแล้วปะ
กูบอกให้ไปส่งกูบ้านส้มโอ
ไม่ต้องกังวลหรอก เดี๋ยวเรานั่งเป็นเพื่อนชัดเจนกับส้มโอเอง
กูบอกกูจะลงพร้อมกับส้มโอ
เต๋า
ถึงบ้านมึงแล้วเต๋า
กูบอกให้ไปส่งกูบ้านส้มโอไง
เต๋า ไปเถอะ
ไอ้บ้านนะส้ม ดูแลตัวเองดีๆ
ซู ถึงแล้ว
ไปละ
ขับรถดีๆนะ
เอ้า
เธอคบกับเต๋าเหรอ
หึ ไม่อยู่ๆถามไง แล้วนายอะ คบกับหมอซูอยู่เหรอ
ทำไมอ่ะ หึงเราเหรอ
หึงอะไรทำไมฉันต้องหึงเนี่ยกับนายด้วย ขอบคุณนะ
หายกันในคืนก่อนไง
อืม
ส้ม
มีอะไรเหรอ
เธอลืมนี้ไว้อะ
อ้าว ขอบใจนะ
เราว่าเธอลืมอีกอย่างหนึ่งอะ
ลืมอะไรอีกอะ
นี่ไม่รู้จริงเหรอ
ก็ไม่รู้สิ พูดให้มันชัดๆดิ
ต้องให้พูดด้วยเหรอ
เก็บมันมานาน